กลับแล้วครับทุกคนกลับมาอย่างยิ่งใหญ่
เอ๊ะ
วันนี้เรามีวาระที่ต้องคุยกันหนึ่งประเด็นถ้วนคือเราจะ
ทำผมใหม่ๆ
ทำผมใหม่ๆเมื่อขึ้นปีใหม่ก็ต้องมีผมใหม่
พี่จะไม่ทักทรงผมน้องหน่อยเหรอ
ทรงผมใหม่ครับ คุณผู้ดูอาจจะเห็นแค่ด้านเดียวนะครับ คุณผู้ดูอาจจะเห็นแค่ด้านเดียวนะครับ แต่ว่าด้านหลัง
อ๋อ อ้าวรายการใหม่เราเริ่มยังไงดี
น้องๆทำการบ้านมาดีมาก
พูดจริงพูดเล่น
ทุกคนมีรายการมาขายทุกคนปีหน้าคือพี่เอาเงินลงทุนมาเลย100 ล้าน
มึงทำพาราไซต์เหรอโทษที คุณผู้ดูดูไปด้วย
คุณผู้ดู
รายการไหนชอบเดี๋ยวอาจจะมีทางให้โหวต
อ่า
ผมจะได้ช่วยเราตัดสินเพราะบางทีเราไม่แน่ใจว่าคุณอยากดูอะไรไง
อ่า
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราขอตั้งชื่อว่า The Demo
อ่า
เราจะเอา demo มากองกัน โอเคงั้นเริ่มจากเอาเหลืองก่อนนะ
ไป
part ที่หนูคิดมาเป็นเหมือนกับแบบ part ย่อยออกไปจากรายการโค้ดดี้คือว่าเวลาเราถ่ายโค้ดดี้อะสเกลของเราอะจะอยู่ในออฟฟิศ
พี่ชอบอยู่ออฟฟิศ พี่แค่ไม่อยากไปนะยังไงต่อ
แต่รอบเนี้ยพี่อะก็ยังอยู่ออฟฟิศเหมือนเดิม
อ้าวผ่านอย่างนี้มีผ่านละมีลุ้น
แต่เพิ่มเติมคือน้องๆอะจะเป็นคนไปหาคอนเทนต์มาให้พี่
อันนี้ต้องถามว่าพิมพ์ปรึกษาเพื่อนหรือยัง
อ่ะทีเนี้ยน้องๆในออฟฟิศทุกคนอ่ะจะมีหน้าที่เป็นเหมือนนักข่าวภาคสนามเพราะว่าน้องๆทุกคนอ่ะแต่ละคนอ่ะจะชอบแบบมีคอนเทนต์รอบๆตัวที่แบบอุ้ยน่าสนใจอย่างเช่นไม่ต้องไปไหนไกลซอยบ้านเพื่อนพี่เค้กเขาได้ข่าวมาว่ามีหมาที่ดุมาก
ปากซอยบ้านอ่ะมีร้านอาหารที่อร่อยมากอยู่ร้านหนึ่งแต่มันไม่เคยกล้าไปเลยเพราะว่ามันโดนหมาลุมคือหมาดุมาก หมาหมู่ของจริง
อ่ะอย่างสมมติเป็นพี่เค้กที่รู้ location พี่เค้กอ่ะจะไปพิสูจน์เลยว่าหมาตัวเนี้ยมันดุขนาดไหน
แต่ว่าจริงๆเค้กแค่เดินผ่านโต๊ะตุลาก็เหมือนแล้วนะ
ก็คือยังไงแล้วก็ไปถ่ายมา
ใช่แล้วเราก็เหมือนแบบเป็นนักข่าวไปเก็บคอนเทนต์มาเสร็จปุ๊บพวกหนูก็จะเอามาให้พี่โค้ดดูมาเล่าให้พี่โค้ดฟัง
เห็นภาพดิดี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  อ่ะใครต่อคนต่อไป
ค่ะของหนูเนี่ยคือหนูจับคู่กับไบร์ทชื่อรายการคือหัวโปกสู่ดวงดาว พี่คนนึกภาพออกไหม
คำว่าหัวโปกพี่เข้าใจถูกไหมว่าหัวโปกหมายถึง บุคคลเพศที่3ซึ่งยังเป็นเด็กม.ต้นม.ปลายอยู่
อะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่
ถูกไหมเพราะว่ามันคือยังเป็นแบบเหมือนเพื่อนพี่อะเด็กอัสสัมที่หัวโปกคือหัวโปกแบบหัวล้าน
ใช่
คือเราอ่ะจะ train น้องๆหัวโปกเนี่ย ไปสู่ดวงดาวไปคือแบบปั้นให้เขาเป็นคุณแม่สุดปังไปเลย
แล้วปั้นใครยังไงแล้วปั้นไปแบบไหน
เชิญชวนน้องๆแบบม.ต้นถึงม.ปลายที่มีความฝันว่าอยากเป็นคุณแม่อยากแบบอยากปังในวงการอะไรอย่างนี้
เออ
เราจะปั้นเขาผ่านคลาสเรียนประมาณ7คลาส
คือเรียนกันทุกอย่างของวงการ
พัดว่ามันคือการค้นหาตัวเองมากกว่า เพราะว่าในช่วงที่เราหัวโปกอะเราก็ค้นหาตัวเองประมาณนึง
ใช่
นี่ก็ค้นหาเหมือนกัน
คือ
ว่าเราจะลุกหรือเราจะหลับ
ไม่
เมื่อก่อนอะมันคือแบบโลกปิดอะเพศอย่างเรามันคือแบบโลกปิดเราไม่รู้ว่าเราจะไปเวไหนไม่มีสื่ออะไรแต่ตอนนี้เรามีบุคลากรคุณภาพมากมายที่เป็นเพศนี้
ใช่เพราะจริงๆแล้วคนวงการบันเทิงเพศที่3เนี่ยพี่บอกเลยว่าโดดเด่น่มากนะอ้าวดีชอบไม่ชอบลองดูนะอ้าวต่อเลย
ใช
ปกติเวลาพี่โค้ดเดินทางไปไหนมาไหนอะค่ะพี่โค้ดขับรถเองปะ
พี่ขับรถเองบ้างแล้วก็มีคนช่วยขับรถบ้าง
แล้วเวลาไปไหนอะพี่โค้ดจะต้องแบบมีตัวช่วยในการแบบเดินทางยังไงบ้างอะ
พี่ชินมากคือ Google Map เพราะว่าเหมือนกับเราชินแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนขึ้นรถเปิด
ใช่ไหม
Google Map ไปก่อนวะกดดูทางเล่นๆ
ก็เลยหนูอะมีแว็บหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าเราใช้ชีวิตในการเดินทางแบบวันหนึ่งโดยที่เราไม่มี Google Map เลยอะเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้หรือเปล่า
มีใครบ้างที่ไม่รู้ทางกรุงเทพเลยยกมือหน่อย
อ่ะกั้งยกสูงสูงสามมือสองมือขึ้นไปเลยปัจจุบันกั้งยังถามอยู่เลยว่าพารากอนสยามเซนสยามดิกเนี่ยอันไหนอยู่ตรงกลางนะ
รายการของหนูก็เลยมีชื่อว่าถ้าโลกนี้ไม่มี Google Map
อ๋อ
รายการนี้เราจะไม่มีพิธีกรประจำแต่เราจะมีแขกรับเชิญประจำ
เออ คือเปลี่ยนคนมาเรื่อยๆเหรอ
เราจะเปลี่ยนคนที่มานั่งและขับรถไปกับเขาอะเรื่อยๆแต่เราคนเนี้ยจะเป็นแขกรับเชิญประจำที่ว่าจะวอลแวร์ฉันอยากจะไปนั่นไปนี่ตลอดเวลานึกออกไหม
อ๋อ
แต่เราจะเปลี่ยนคนมาประกบเขาไปเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยความสนุกมันจะอยู่ที่ว่าพี่จะไปที่นี่แต่เปิด Google Map เนี่ยคุณใช้เวลาจริงๆอะในถ้าตาม Google Map เลยอะ45 นาทีแต่ถ้าไปจริงอะจะถึงไหม45 นาทีพี่จะอยู่ตรงไหน
อ๋อ
เราสามารถเปิดกระจกถามชาวบ้านได้เลยถ้าเกิดไปถามเจอแบบป้าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอาม่าอย่างเงี้ยก็มั่วไปเรื่อยๆอีกอย่างหนึ่งคือทดสอบเลยว่าป้ายกรุงเทพที่มันติดเนี่ยมันเดินทางได้จริงหรือเปล่า
มั่วทางไปเรื่อยๆ พี่ชอบเลยอันนี้มันได้ดูด้วยว่าเอ้ยทางเป็นยังไงแล้วมันก็ได้รู้จักถิ่นแถวนั้นเผื่อไปหลงก็ได้ PR ละแวกนั้นๆอย่างพี่โหวตพี่อาจจะโหวตได้แค่รายการ2รายการแต่บางทีถ้าลูกค้าโหวตลูกค้าอาจจะแซงเลย
อ่า
ได้ไม่ปัญหา
ลูกค้าบอกอันนี้อยากทำ
ก็จบได้เลยครับได้สบายเลยกิ๊บ
อ่ะหนู
เราแต่งหน้าเต็มอ่ะหมดเนี่ย
ต้องออกกล้องเยอะหนูอยากทำรายการผู้หญิงที่เป็นแบบว่าไซส์เล็กลงมาจาก
เราสวยอ่ะ
TGF ไซส์กำลังแบบน่ารักน่ารักสดใส
6 เดือน
เราอยากเอาเด็กๆอ่ะประมาณสัก7 คน มาแบบว่าทำรายการ ที่แบบว่าน่ารักนะ
ที่เด็กลงมา
ใช่ที่เด็กลงมานำเสนอไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาที่แบบว่าหลากหลายเป็น target ใหม่
ก็ดีเพราะว่าจริงๆจะได้อ่ยากดูอะไรที่มันสดชื่นเลยถ้ามีศัพท์ของทีมฟุตบอลมันคือพวกU18
ใช
ถ้าฟุตบอลมันมีทีมหลักก่อนแต่ถ้าทีมรองอ่ะเด็กมามันคือ
ใช่ครับ
U18 under 18 มันก็เป็นทีมที่แบบเยาวชนเตะกันเพื่อเป็นการแบบซ้อม
Under 18
อืม
ตบมือ ต่อไปตาเจอ่ะ
โอเคครับตาผมนะครับผมขอเป็นตัวแทนของรายการสายหวาน ช่วยอืมกันหน่อย เมื่อกี้ช่วยทุกคนเลยนะ รายการของเจเป็นเกี่ยวกับรายการออกเดท
พี่ชอบดูคนเดทกันอยู่แล้วแล้วเราไม่ค่อยมีเส้นรักเลยในช่อง
ใช่ ต้องขอเท้าความก่อนการจีบกันหรือการออกเดทกันเนี่ยมีมาแต่ช้านานแล้วอย่างพี่โค้ดเวลาไปออกเดทอ่ะก็จะอีก feel นึงเวลาพี่โค้ดจีบสาว น่ารัก เราอ่ะจะนำเซเลบริตี้หรือว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงที่เป็นคู่กันแล้วก็มีเคมีที่เข้ากันเนี่ยมาออกเดทกัน
โอ้ถ้าไม่รู้จักกันได้ไหมแต่สมมติพี่บอกว่าพี่ชอบคนหนึ่งพี่ชอบดารา
ได้
A แล้วจับเขามาเจอได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าการที่เรามาออกเดทหรืออะไรอ่ะบางทีเราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ว่าเรามาเปิดใจกันในรายการนี้
คือเราเลือกคู่เราเลือกคนเลือกกิจกรรมได้ไหม
ใช่ ได้
แล้วต้องโสดกับโสดไหมอ่ะหรือว่าต้อง
มาเฮ้ยไม่เป็นไรรายการนี้คุณมีโอกาสโสดเฉพาะรายการเราเท่านั้น
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น นะ รีเลยเรารีแรงเลยวันนั้น เรารีวันนั้นเรารีแรงเลย รายการเนี่ยมีกฎอยู่3ข้อด้วยกันนะครับกฎข้อแรกนะครับเราอ่ะจะต้องพูดชมกันเสมอ
โอเค
ใช่เราชอบอะไรในตัวเธอเธอชอบอะไรในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ชื่นชมกันชื่นชมกันหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็กฎข้อที่2สมมติว่ามาดินเนอร์ทานอาหารกันห้ามทานเอง
ออกทุกอย่างที่ใส่ปากต้องให้อีกคนนึง
ต้ องป้อนกัน
ดีดีดี
ถือว่าเป็นการมาดินเนอร์กัน
อันนี้พี่ชอบสามเลย
กฎข้อที่3ครับเราเล่นมุกจีบกันแบบอดีตเลยคือการเล่นยิงมุกเสี่ยวใส่กันเป็นมุกจีบกันการเล่นมุกเสี่ยวของเราอ่ะจะต้องมีตามโจทย์ที่รายการมอบให้ สมมติมีจานอาหารมาวาง ยิงเลยเจน มีพริกมีกระเทียมแล้วเมื่อไหร่เราจะมีคนหอมอ่ะ
รีโมทนี่ไม่แค่เปลี่ยนเบอร์อยากรู้ว่ารีโมทจะเปลี่ยนใจเธอได้ไหม อย่างนี้เหรอยิงไปเรื่อยเหรอ
อย่างนี้
น่าทำน่าทำน่าทำ
ครับผมซึ่งอันเนี้ยผมจับคนสองคนอ่ะมาถ่าย demo ให้พี่โค้ดดูแล้ว
อ๋อพี่ทำ demo เหรอ
ทำ demo แล้ว
เฮ้ยทุกอันต้องทำ demo นะเออดีงั้นเดี๋ยวพี่ลองดู
เราไปติดตามครับว่า demo ที่เอามาถ่ายคือใคร
โอเค เชิญบอลลูน
เมื่อกี้ดูเป็น feel good กันมาหลากหลายมากมายมากเลยพี่โอ๊ตอันนี้มาในทาง Bad Official กันบ้างดีกว่า
ครับผม
ต้องเกริ่นก่อนนิดนึงว่าที่ต้องไปหยุดใน Bad เนี่ยเพราะว่าเนื้อหาไม่ค่อยเหมาะสมกับ Good Day เท่าไหร่ ดูร้อนแรงก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับข่าวบันเทิงค่ะพี่โค้ดด้วยความที่รายการอัปเดตข่าวอย่างเงี้ยค่ะมันต้องแบบ real time แล้วก็สดนิดนึงก็รู้สึกว่าอยากทำเป็นรายการที่เป็นไลฟ์อาจจะแบบว่า week ละ1ครั้ง
สมมติว่ามีเรื่องอะไรที่คันจริงๆ
ต้องมาเดี๋ยวนั้นก็ต้องมาเลย
ต้องมาเดี๋ยวนั้นน่าสนใจ
ก็ต้องมาเลยว่าชี้แจงแถลงไขกันเลยว่ามันคืออะไร
ได้แกจะเป็นบุ๊กโกะของฉัน
ว้ายผัวเขาหล่อด้วย
แล้วก็เป็นรายการไลฟ์ถูกไหม on ในช่องแบด่
ใช ใช่ค่ะ
พิธีกรมีไหม
มีค่ะแอบคิดมาให้นิดนึงแล้ว
อ่ะไม่ final นะแต่ถือว่าโยนกันก่อน
ได้คืออยากได้เหมือนตัวแม่ในวงการนิดนึงที่รู้จักดาราเยอะ
อ่า อ่า
ก็มองเป็นพี่ก๊อตจิไว้
อ่าดีดีดีก็ทำอะไร
พี่ก๊อตจิทำงานกับคนเยอะรู้จักคนเยอะ
ใส่เมาส์ใส่เมาส์
ใช่เมาได้
อ๋อ
อีกคนนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าฝีปากกล้าเคยขึ้นเทรนด์ทวิตมาแล้ว มีประสบการณ์นะมีประสบการณ์และก็เป็นพิธีกรอยู่ในแบดอยู่แล้วด้วย คุณแป๊กค่ะคุณแป๊กโอเคมีโก
อ๋อแป๊กโอเคแป๊กโอเค
คุณแป๊กเนี่ยก็ซอกแซกเก่งเขาเป็นเจ้าแม่ทวิตเตอร์เขารู้เบื้องหลังอะไรเงี้ยรู้เยอะ
อ๋อจริงจริงแป๊กแป๊กอ่ะ
ใช่อีกหนึ่งรายการอยากได้ feeling ของการแบบว่าเป็นรายการแบบ dance battle
อ่า
เราจะมาเต้นแข่งกันให้ไฟลุกกันไปเลย
อ่า
แต่ว่าหารู้ไหมว่าเพลงส่วนใหญ่ที่คนเขาเต้นเนี่ยเขาก็ไทยบ้านเขาก็เต้นกันเยอะนะคุณพี่ เพลงที่มันโจ๊ะโจ๊ะสามช่าเนี่ย
แล้วถ้าเราเห็นภาพอย่างเงี้ยมาประชันกันอ่ะพี่โค้ด คิดว่ามันจะแบบไฟลุกไหม
โรงพยาบาลต้องสปอนเซอร์แล้วนะครับ
แล้วแรงมา
ประกันชีวิตต่าง
ตอนนี้ เฮ้ยพี่ว่าดีว่ะเพราะว่าพี่ชอบอะไรที่มันแบบ local อยู่แล้วอ่ะงั้นพี่ขอไปทำ demo พี่ดูได้ไหม
ได้
ไปถ่าย demo มาเลยนะ
ได้
มอส
มอสถอดวิกได้ไหม
โอเคครับ ของผมนี้จะเป็นรายการญี่ปุ่นหน่อยๆ ถ้าเราคนไทยมาทำอะไรอย่างเงี้ยโดยการที่แบบเอามาแข่งกันโดยปรับเป็นพวกกีฬา
อ่า
เพราะว่ากีฬาในบ้านเราหรือกีฬาแบบต่างๆมันมีให้เล่นเยอะอยู่แล้ว เราจะเล่นกีฬาธรรมดาไม่ได้ เราก็เลยเอาความลื่นนั้นนะมาใส่ลงไปในกีฬา ในชื่อว่าโอลิมปลื้น ทุกอย่างจะปลื้ดจะลื่นทุกอย่าง
สนใจเอาตบมือตบมือ
อ๋อแล้วก็ขายเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ ก็คือว่าในรายการนี้จะไม่มีพิธีกรประจำหรือว่าแขกประจำอะไรเงี้ยเราจะเวียนแขกรับเชิญไปเรื่อยๆใช่
เฮ้ย พี่ขอคนภาคเวียนมาเรื่อยๆด้วยนะ สนุกดีนะแล้วแต่กีฬานะติงได้
แล้วแต่กีฬา
สุดท้ายค่ะของพัดเอง พัดมีรายการมาขาย
รายการอะไร
เป็นรายการพัดเอง พัดจะทำรายการของเงินไปเปย์ผู้ชาย ล้อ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 คือเนี่ยวันที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเดือนนี้ MasterChef ประกาศรับสมัคร
เอ้ย
ซึ่งพัดอะเคยบอกพี่โค้ดไปตั้งแต่ซีซั่น2และ3แล้วว่าพัดอยากสมัคร MasterChef มาถึงปีนี้พัดว่าพันพร้อมละมีผัวสักที
จะไปแข่ง MasterChef เหรอ
ใช่ให้ไปไหมเรื่องแรกขอไปแข่ง MasterChef ได้ไหม
ขอกันตรงๆตรงนี้เลย
วางไว้
MasterChef ถ่ายดุไหม
ก็ดุอยู่
อ่ะเดี๋ยวว่ากันต่อเลย
พัดอยากทำเป็น Road to MasterChef ของพัด
อ๋อ
ว่าพัดต้องฝึกอะไรบ้างก่อนที่จะไป MasterChef จนถึงเมนูที่พัดจะทำสมัคร
เวลาคนทำ MasterChef ปกติจะเป็นคนธรรมดาเหมือนแกที่แกไม่ได้เรียนมาแกไม่ได้มีอาชีพโดยตรง
ใช่ ใช่ ใช่
และแกก็ต้องไปฝึก
ใช่
ก็เลยอยากทำ Road to คือฝึกว่าฉันจะเตรียมตัวไงไปก่อนไป MasterChef
ใช่
มันต้องซ้อมหนักนะ
ใช่
เพราะรายการนี้แกก็จะเตรียมตัวเป็นก่อนจะไปแข่ง MasterChef ถูกไหมว่าคนที่เขาจะแข่งที่เขามีความฝันจะเป็น
ใช่
MasterChef เขาต้องเตรียมตัวอะไร
ใช่ ใช่ ยกตัวอย่างเช่น
ดี
EP 1 EP นี้ซอยอย่างเดียวกะหล่ำหอมฝึกซอยอย่างเดียว
อีกวันหนึ่ง
ซอยต่ออีกเหมือนกัน
พอแล้ว
ก็อยากเล่าในรูปแบบว่าพัดเตรียมตัวอะไรบ้างเพื่อสมัคร MasterChef ถ้าติดก็เป็นผลพลอยได้ถ้าไม่ติดแค่มานั่งขำกัน
เออ
ค่ะ
Road to MasterChef
สมมุติว่าชนะนี่ลาออกไปเป็นเชฟได้ไหมคะเรามองอนาคตอันไกลๆไงสมมุติว่าอย่างเงี้ย
เอาให้ได้ก่อน เฮ้ยวันนี้รายการใหม่เพียบเลยทั้งรายการเก่าที่จะเปิดซีซั่นใหม่รายการที่มีอยู่แล้วแล้วก็รายการใหม่ที่จะขึ้นมา
อืม อืมอ่า
แล้วพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงจะเป็นตัวอย่างของ demo แต่รายการเดี๋ยวเรา on เรียงเลย
อืม
วันเวลาก็เอาตามนี้แล้วกันอ่ะไป on ไปรอดูอ้าวแล้วคุณดูชอบอะไรนะครับลองพิมพ์มาบอกหน่อยสิ
เออ
แล้วมีสิทธิ์ผมอาจจะหากิจกรรมดีๆคืออาจจะมีการให้ร่วมโหวต
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวผมเลือกคนเดียวไม่สนุกละปีหน้าอยากจะยกช่องให้คนดูไปเลยว่าเอ้ยคนดูชอบอะไรช่วยเลือกหน่อย
เออ
เลิกประชุม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ยอดเยี่ยมทุกคนยอดเยี่ยม